ฉันไม่ใช่ผู้ชายฉันบวชให้ไม่ได้ ฉันก็เลยให้แม่ฉันยกกฐิน เสร็จปุ๊บ ก็จะมีคนมาแดกเรา ว่าใช่สิสองแสนก็จ่ายได้ ฉันก็ด่าไปสิ ปากฉันด่า ฉันด่าน่ะ เขาไม่พอใจกติกาบ้านเมืองคือเขาต้องไปฟ้องศาล ศาลสั่งให้ฉันจ่ายตังค์ ฉันก็จ่าย ฉันถามหน่อยสิ เธอจะแดกดันฉันทำไม
เรียกได้ว่าเป็นแม่ค้าสาวหน้าสวยปากแซบด่าได้หมดไม่สนลูกใคร แต่แม่ค้าออนไลน์คนดังอย่างสาวพิมรี่พายหรือนางสาวพิมรดาภรณ์เบญจวัฒนพัฒน์ก็ไม่พลาดที่จะไปทำบุญเสริมโชค เสริมบารมีด้วยการหอบเงิน หนึ่งล้านบาทของเพื่อนรักก็คือลูกค้านี่แหละครับซึ่งก็มีการทำบุญกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานบุญลงในเพจพิมรี่พายนั่นเองแหละครับ พร้อมกับเขียนข้อความว่าอีแม่ค้าหอบเงินเพื่อนรักที่อุดหนุนมาในปีนี้ หนึ่งล้านบาทถ้วนมาทำกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วค่ะ หลับตาสาธุให้สมหวังทุกคนเพื่อนรักนักซื้อของฉัน พระอินทร์ชื่นชมพระพรหมอนุโมทนา พรใดอันประเสริฐจงบังเกิดแก่เพื่อนรักที่อุดหนุนข้าพเจ้าทุกบินทุกออเดอร์สาธุสาธุสาธุท่ามกลางแฟนคลับพิมรี่พายฮะที่เข้ามาอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมากนะครับ อาทิเช่นอนุโมทนาสาธุนะคะ ไม่รู้ว่ามาวัดหลวงพ่อสุริยันครับ ถ้ารู้จะไปขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุสาธุค่ะเป็นต้นนะครับ แต่ปรากฏว่าแม้ว่าเธอจะขยันทำดีทำบุญสักเท่าไหร่ก็ไม่วายมีดราม่าทำบุญกฐินเงินล้านตามมาจนได้ครับคุณผู้ชม โดยสาวพิมรี่พายนะครับได้ออกมาเปิดใจถึงดราม่ากฐินเงินล้านว่าที่เธอทำนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่ของตนนั้นมีความฝันอยู่สองอย่างคืออยากนั่งเครื่องบินและอยากเป็นประธานกฐิน พิมรี่พายบอกว่าแม่ของเธอนั้นเนี่ยมีความฝันอยากจะยกช่อกฐินถวายพระซึ่งเป็นความฝันสูงสุดของแม่ ซึ่งในฐานะที่เธอเป็นลูก เธอก็แค่อยากจะทำให้ความฝันของแม่เนี่ยเป็นจริงเธอก็เลยจัดกฐินแล้วก็อยากจะจองประธานกฐินให้คุณแม่ในทุกๆปี พอตนทำกฐินตนก็ได้บอกบุญเพื่อนๆว่านี่คือตังของพวกเธอทั้งหลายนะ ไม่ใช่ตังของตน ซึ่งพิมรี่พายเนี่ยจะบอกทีมบัญชีไว้ว่าปีหน้าเนี่ยตนจะขอทำกฐิน เท่านี้เท่านี้บาท ทีมงานเนี่ยก็จะต้องหักเปอร์เซ็นต์ในยอดไลฟ์เข้าบัญชีเลย นี่คือเงินที่ทุกคนเนี่ยร่วมกันทำบุญซึ่งเธอก็ไม่ได้ป่าวประกาศอะไร เพราะกลัวว่าจะหาว่าตนเนี่ยแอบแฝงอะไรหรือเปล่า ซึ่งตนก็ได้มีการโพสต์ออกไปว่ามีการทำกฐินนะ หนึ่งก็คือให้ลูกค้า สองคือให้มารดา แต่ก็จะมีคนเนี่ยมาแดกดันเธอว่าใช่สิ สองแสนก็จ่ายได้ ซึ่งเธอก็ได้เล่าเปรียบเทียบให้ฟังครับว่า ตอนนั้นเนี่ยมีคนมาพูดให้เธอเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการเมือง ซึ่งเธอก็ไม่อยากจะยุ่ง เธอก็เลยด่าเพื่อปกป้องตัวเองไป ซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยก็ไปฟ้องศาล ซึ่งเธอก็ไม่ยื่นอุทธรณ์แล้วก็จ่ายเงินไปตามที่ศาลเนี่ยตัดสิน ซึ่งพิมรี่พายก็ยังบอกอีกว่าจะแดกดันเธอทำไม
ทีนี้แม่เขามีความฝันอยู่สองอย่าง ก็คือแม่อยากนั่งเครื่องบิน อย่างแรก อย่างที่สองก็คือแม่อยากเป็นประธานกฐิน แม่ยายไลเนี่ยปีนี้อายุหกสิบสี่นะคะเกิดศูนย์สองยายไลเนี่ยอยากยกช่อกฐินแล้วถวายพระเป็นความฝันสูงสุดของคุณแม่ของดิฉันดิฉันก็ไม่มีอะไรมากในฐานะดิฉันเป็นลูกดิฉันอยากทำให้ความฝันให้แม่เป็นจริงดิฉันก็เลยจัดกฐินแล้วก็อยากจะจองประธานกฐินให้คุณแม่ในทุกๆปีทีนี้ว่าปีหน้าเราก็หาที่จองตราบใดที่แม่เรายังอยู่เราจะเป็นประธานกฐินแม่เราต้องได้ยกกฐินทุกปีนี่คือสิ่งที่ลูกคนนี้จะทำให้มารดาได้พอทำกฐินเนี่ยพิมพ์ก็ได้บอกบุญกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยนี่คือตังของพวกเธอทั้งหลายนะไม่ใช่ตังของฉันเพราะฉันน่ะจะบอกกับทีมงานเอาไว้ว่าทีมบัญชีเอาไว้ว่าปีหน้าเจ๊ขอทำกฐินเท่านี้บาทเธอจะต้องหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายทุกไลฟ์เข้าเลยนี่คือเงินที่ทุกคนร่วมกันทำบุญแต่พิมพ์ไม่ได้ป่าวประกาศเพราะว่าพิมพ์พิมพ์กลัวว่าเดี๋ยวจะหาว่าแอบแฝงเราก็มีการโพสต์ออกไปว่าเราทำกฐินนะเดือนเดือนนี้เป็นฤดูกาลกฐินเราทำกฐินหนึ่งคือให้ลูกค้าสองคือให้มารดาของดิฉันบุพการีของดิฉันซึ่งยังมีชีวิตอยู่ฉันไม่ใช่ผู้ชายฉันบวชให้ไม่ได้ฉันก็เลยให้แม่ฉันยกกฐินเสร็จปุ๊บก็จะมีคนมาแดกเราว่าใช่สิสองแสนก็จ่ายได้เธอเธอฉันเป็นแม่ค้าถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเขามาพูดให้ฉันไปเกี่ยวการเมืองฉันไม่อยากยุ่งฉันก็เลยพูดไปเพื่อปกป้องตัวเองว่าฉันไม่เกี่ยวอย่าเอาฉันไปยุ่งฉันก็ด่าไปสิปากฉันด่าฉันด่าน่ะเขาไม่พอใจกติกาบ้านเมืองคือเขาต้องไปฟ้องศาลศาลสั่งให้ฉันจ่ายตังค์ฉันก็จ่ายฉันถามหน่อยสิเธอจะแดกดันฉันทำไม
งานนี้ฮะเรียกได้ว่ามีคนเข้าไปให้กำลังใจเธอกันเพียบเลยทีเดียวนะครับอาทิเช่นขออนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยเทินสาธุถ้าเราบริสุทธิ์ใจก็อย่าคิดมากสาธุขออนุโมทนาบุญสาธุครั้งนี้ด้วยเทินสาธุขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะเข้าใจทำให้คุณแม่นะคะคุณแม่จะได้รับบุญกุศลเราก็ได้ด้วยขอให้สมหวังดั่งที่ตั้งใจนะคะสาธุค่ะเอาเป็นว่าคนจะทำบุญก็ไม่ควรไปขัดศรัทธานะคุณผู้ชมควรจะร่วมอนุโมทนาให้กับสาวพิมรี่พายน่าจะดีกว่านะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ